ดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาขอนแก่น แหล่งเรียนรู้ด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อมสำหรับเด็ก นักเรียน นักศึกษา และประชาชนทั่วไป ค่ะสำหรับในช่วงนี้อากาศกำลังหนาวเย็นสบาย แต่อย่างที่เราทราบกันดีว่า เจ้าไวรัสตัวร้ายโคโรนา 2019 ได้กลับมาอีกแล้วระลอกใหม่ ไม่เป็นไรค่ะ เราไม่ตระหนกแต่ให้ตระหนัก ให้รู้จักวิธีการดูแลป้องกันตัวเอง ให้รอดปลอดภัยจากเจ้าไวรัสตัวร้ายนี้ เช่น สวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้ง เมื่อต้องไปในสถานที่ที่มีคนพลุกพล่าน การล้างมือบ่อยๆ เมื่อต้องไปหยิบจับสิ่งของอะไรต่างๆ ด้วยสบู่และน้ำสะอาด แต่ถ้าเราไม่สะดวกล้างมือด้วยสบู่และน้ำสะอาดนั้น เราก็ต้องมี นี่เลยค่ะ เจลแอลกอฮอล์สำหรับล้างมือ พกไปไหนมาไหนติดตัวด้วยตลอดเวลานะคะ สามารถล้างมือให้สะอาดได้ โดยที่ไม่ต้องใช้น้ำ และในคลิปนี้ก็จะพาไปเรียนรู้วิธีการทำเจลแอลกอฮอล์ล้างมือแบบง่ายๆ สามารถทำใช้เองได้ที่บ้าน ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะก็จะพาทำนะคะเจลแอลกอฮอล์ล้างมือค่ะ ที่มีความเข้มข้น 70% นะคะ และทำออกมาแล้วนะคะ ก็จะได้ปริมาณ 500 มิลลิลิตรค่ะ โดยจะมีวัสดุอุปกรณ์ดังนี้ค่ะ
ค่ะอันดับแรกที่เราจะใช้นะคะก็จะเป็นแอลกอฮอล์ซึ่งแอลกอฮอล์ที่เราใช้จะเป็นประเภทเอทิลแอลกอฮอล์จะต้องใช้เอทิลแอลกอฮอล์ที่มีความเข้มข้น 95% ขึ้นไปค่ะ ต่อมาที่เราจะใช้ก็จะเป็นไตรเอทานอลามีนหรือ TEA ซึ่งเราจะใช้ปรับสภาพความเป็น pH ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นกลีเซอรีนนะคะ ซึ่งกลีเซอรีนจะเพิ่มความชุ่มชื้น หรือเราอาจจะเพิ่มส่วนผสมอย่างอื่นลงไป เช่น น้ำมันมะพร้าวหรือมอยเจอไรเซอร์ก็ได้ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นสีผสมอาหารนะคะ ซึ่งเราจะอาจจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้ เพราะว่าไอ้เจ้าสีผสมอาหารจะไปช่วยเพิ่มสีสันของเนื้อเจลแอลกอฮอล์ และสุดท้ายถ้าเราอยากจะให้เจลแอลกอฮอล์ของเรามีกลิ่นหอม เราอาจจะแต่งกลิ่นหอมของเจลแอลกอฮอล์ด้วยการใส่น้ำมันหอมระเหยลงไปก็ได้ค่ะ
เราก็ได้รู้จักวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ทำเจลแอลกอฮอล์ล้างมือแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะได้ลงมือทำเจลแอลกอฮอล์ล้างมือกันค่ะ ขั้นตอนที่1นะคะจะเป็นการเตรียมคาร์โบพอล 940 ค่ะ จะมีลักษณะเป็นผงสีขาวเนื้อละเอียดนะคะ โดยจะเตรียมทั้งหมด 1.5 กรัมค่ะ หลังจากที่เราชั่งคาร์โบพอล 940 นะคะจำนวน 1.5 กรัมเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะเทน้ำบริสุทธิ์ลงใส่ในภาชนะเตรียมของเราค่ะ นี่คือหน้าตาของคาร์โบพอล 940 ที่ได้ผสมกับน้ำกลั่นบริสุทธิ์ ใช้ไม้พายคนอย่างละเอียด และปล่อยทิ้งไว้ 1 ชั่วโมงจนพองตัวค่ะ หลังจากที่เราได้ตวงเอทิลแอลกอฮอล์ที่มีความเข้มข้น 95% แล้วนะคะ เราจะใช้ทั้งหมด 370 มิลลิลิตร ตวงใส่ในบีกเกอร์ ถ้าเราต้องการให้เจลแอลกอฮอล์ของเรามีสีสัน เราก็สามารถใช้สีผสมอาหารผสมได้ค่ะ โดยใช้ dropper หยดสีผสมอาหารสีชมพูที่เราได้เตรียมไว้ ลงในเอทิลแอลกอฮอล์ที่มีความเข้มข้น 95% และใช้แท่งแก้วคนสาร คนให้เข้ากัน จะเห็นได้ว่าเนื้อเจลของเราจะมีสีสันและน่าใช้มากยิ่งขึ้นค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะค่อยๆเทเอทิลแอลกอฮอล์ที่มีความเข้มข้น 95% ลงไปในภาชนะเตรียมคาร์โบพอล 940 จากนั้นใช้ไม้พายคนเบาๆอย่างสม่ำเสมอไปในทิศทางเดียวกัน จนเนื้อคาร์โบพอล 940 แตกตัวค่ะ หลังจากที่เราผสมคาร์โบพอล 940 กับเอทิลแอลกอฮอล์ความเข้มข้น 95% ต่อไปเราจะทดสอบค่า pH โดยใช้กระดาษ Universal Indicator ในการทดสอบ จะเห็นได้ว่าแถบสีค่า pH บนกระดาษมีค่าเท่ากับ 5 ซึ่งเป็นกรดอ่อนค่ะ ขั้นตอนต่อไป หยดกลีเซอรีนที่ชั่งไว้ 5 กรัม ลงในภาชนะเตรียมที่มีคาร์โบพอล 940 และเอทิลแอลกอฮอล์ จากนั้นใช้ไม้พายคนให้เข้ากัน ต่อมาเติมไตรเอทาโนลามีนหรือ TEA เพื่อปรับสภาพความเป็นกรดเบสค่ะ และใช้ไม้พายคนอย่างสม่ำเสมอ จะเห็นได้ว่าในภาชนะเตรียมของเรานะคะ สารคาร์โบพอล 940 เริ่มก่อตัวเป็นเนื้อเจลเกิดขึ้นแล้วค่ะ หลังจากที่เราได้เติมส่วนผสมทุกอย่างแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะนำมาบรรจุภัณฑ์ เราจะต้องมีการทดสอบค่า pH กันอีกครั้งก่อนนะคะ โดยเราจะใช้กระดาษ Universal Indicator ค่ะ ผลการทดสอบ แถบสีของกระดาษ พบว่าค่า pH อยู่ในระดับ 6-7 เป็นค่าที่เหมาะสมสำหรับผิวหนังของคนเราค่ะ และสามารถใช้ได้จริง เพื่อให้เจลแอลกอฮอล์ของเรามีกลิ่นหอมนะคะ เราจะหยดน้ำมันหอมระเหยที่เราได้เตรียมไว้ หยดจำนวน 5 หยด และใช้ไม้พายคนให้เข้ากัน เท่านี้เจลของเรานะคะ ก็จะมีกลิ่นหอมน่าใช้มากยิ่งขึ้นค่ะ และก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือเป็นขั้นตอนบรรจุภัณฑ์ค่ะ โดยเราจะใช้สลิงยานะคะ ในการดูดเนื้อเจลแอลกอฮอล์เพื่อบรรจุลงในขวดที่เราได้เตรียมไว้ค่ะ จากนั้นนะคะเราติดสติกเกอร์ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ